แล้วครับยกที่3เริ่มแล้วครับ เปิดเกมมาใครจะเดิน ยังไม่มีใครเดินครับยืนจ้องกันอยู่คิดอะไรกัน แข้งก็มีใส่เข้าไปนี่แหละครับแข้งซ้ายครับเตะซ้ายถีบซ้ายไปก่อนครับทางด้านของเดอะคอปอ้าวทางด้านของแสนเฮงลุยแล้วบังลี
เบียดเข้าไปนะครับมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบนะครับดูนะครับแต่ว่ายังตีไม่ได้เป็นเดอะคอปที่หมุนหาเหลี่ยมตีได้ดีกว่าครับถึงตอนนี้ ตีไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อนนะครับ
พยายามค่อยๆขยับเดินเข้าหาครับแสนเฮง เดอะคอปถีบเอาไว้ครับ แหมมาพลิ้วดีเหลือเกินครับแข้งขวาไปพยายามมีศอกงัดคืนไปครับตีเข่าขวาครับเดอะคอป แสนเฮงเด้งซ้ายเดอะคอปตีซ้าย
เอาละครับเริ่มจะออกแข้งแล้วก็ปล้ำในได้เหมือนกันแสนเฮงเดอะคอปออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับปกตินี่โอ้โหเดินสาดแข้งต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในวันนี้แสนเฮงนี่ชิงเดินก่อนแล้วก็แข้งขวาออกได้สวยๆหลายดอกเริ่มจะโมโหหรือเปล่าเดอะคอปต้องเดินบ้างแล้วดูครับเบียดเข้าไปวงในก็ยังตีกันไม่ถนัดไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับ
ต่างคนต่างระมัดระวังแล้วครับอ่ะมาดู ขยับเข้าไปเดอะคอปแสนเฮงนี่ครับลักไก่ขวาไปไม่แม่นครับจับในไว้ก่อน ดูในอย่างที่บังลีบอกครับยังไม่ชัดเจนยังไม่ต่อเนื่องครับดูครับ เปาะแปะเปาะแปะ แม่ต่างคนต่างทำได้นะครับยังไม่มีใครแสดงให้เห็นถึงความชัดเจนเลยครับจังหวะเสียบจังหวะในครับ
ก็ถือว่าเกมการชกยังคู่ขี้สูสีกันนะครับเริ่มขยับเปิดเกมเบียดเข้าไป โอ้โหแข้งขวาแล้วก็ปล้ำในนะครับมีแข้งขวานำไปก่อนแล้ววงในดูครับโอ้โห วงในนี่อย่างที่บอกนะครับยังคู่ขี้นะครับไม่มีใครได้เปรียบกัน
แข้งซ้ายหมัดขวาขึ้นไปครับ แข้งขวาของแสนเฮงครับโต้ด้วยขวาแต่ว่ายังหลุดไปครับขวาของเดอะคอป ถีบเอาไว้ถีบเอาไว้ก่อนครับ ในครับใครตีใครก่อนครับตีขวาตีเข่าซ้ายเดอะคอปตีซ้ายอีกทีเอาแล้วพยายามเททิ้งลงไปเอาจนได้นะครับ
เรียกว่าพอเดินก็เดินทำเป็นชุดแล้วครับแล้วก็ออกมาตั้งรับเหมือนเดิมแข้งขวาก็มาแล้วครับเริ่มทำงานเตะขวาแทงขวาเอาแล้วครับเกมเริ่มจะเดือดแล้วนะครับเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วครับมวยคู่นี้ ขยับเข้าไป ดูชิงจังหวะกันออกแข้งขวา เดอะคอปก็ไม่มีตกใจนะครับดูครับเรียกว่ามีโต้ตลอดเหมือนกันวงในนี่โอ้โหแสนเฮงนี่จับได้ก่อนนะครับแต่เป็นเดอะคอปนี่ตีก่อนทุกทีครับ
ดีเลยครับ ไม่ต้องแต่งตัวนานครับดูครับวงในครับ ทำได้ดีหมดยกที่ ครบครับไฟที่แล้วนี่ประเดิมสวยไปแล้วครับ
มาดูนะครับว่ายกที่ 4 ถือว่าเป็นยกสำคัญเลยนะครับเป็นยกไฮไลท์มาดูเปิดเกมมาเบียดเข้าไปปล้ำในเลยโอ้แสนเฮงอัดฉีดนี่ก็มาไหลกำปั้นเหมือนกันนะครับถ้าชนะไฟนี้นี่ครับเบียดกันแต่จังหวะสุดท้ายนี่โอ้บิดเหลี่ยมล้มลงไปเริ่มจะแรงขึ้นนะครับไม่สนแล้วเดอะคอปโอ้ บิดเหลี่ยมล้มลงอีกแล้วนะครับ2 ครั้งติดแล้วครับ
เดินเข้าหาครับโดนถีบไปอีกครับแสนเฮงโอ้โดนศอกครับทั้งซ้ายทั้งขวาแทงเข่าขวาครับเดอะคอป
โอ
แรงเหลือเกินครับชั่ว้โมงนี้ครับ
ย ไฟแลบแล้วครับยกนี้ครับแสนเฮงเดินเข้าไปเดอะคอปมีศอกครับจามมา ดูครับจามศอกแล้ววงในครับแสนเฮงไม่ยอมครับยกนี้นี่เปิดเครื่องเต็มกำลังแล้วครับเดินเครื่องเต็มสูบ ต่างคนต่างไม่ถอยดูครับ ใครจะพลาดใครจะแม่นครับแม่มีโอกาสนับมีโอกาสน็อกแล้วครับแบบนี้ครับเกมเปิดแล้ว ต่างคนต่างเดินนี่ครับศอกเปิดทางเข้าไปโอ้โห
เอาละครับใครพลาดนี่ก็หล่นได้เลยนะครับคู่นี้เพราะว่าอาวุธแรงๆด้วยกันทั้งคู่ทั้งศอกทั้งหมัดเบียดเข้าไปวงในนี่ปล้ำตีไม่ถนัดนี่กรรมการแยกก่อนนะครับดูครับจังหวะนี้ยังคงเดินเหมือนเดิมโอ้โหไปโดนพิษเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับ
โอ้
อ่ะเดินเข้าหาต่อลุยต่อครับ แต่เกมของแสนเฮงนี่แหมอึดอัดเลยครับ
เอาครับแม่ล็อกได้ดีทั้งคู่แล้วก็ตีได้ทั้งคู่แต่ว่าจังหวะสุดท้ายครับแม่แสนเฮง
มีคนแตกหรือเปล่า
เสียบซ้ายคาไว้อ้าว ยังไงครับแม่ยุ่งแล้วแบบนี้
ให้คุณหมอดูแผลหน่อยครับ แหมจังหวะชุลมุนครับ ชกต่อได้นะครับ ไปโดนศอกครับ บริเวณตรงเปลือกตาขวาพอดีครับอันตรายเหมือนกันนะครับจุดนั้นครับเดี๋ยวดูครับ
แล้วก็ต้องเดินเบียดเข้าหาปล้ำในโอ้ดูว่าแสนเฮงนี่จะเริ่มได้ใจเลยนะครับพอเห็นแผลแตกนี่เดินชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปโอ้ทีมงานที่มุมนี้ก็บอกให้เดินให้ชนเอาเข้าไปโอ้เดอะคอปพยายามจะบวกศอกด้วยครับ
โอ้ทำเกมขึ้นมาได้ดีแล้วนะครับแต่ว่าตัวเองมีตำหนิแผลแตกครับเดอะคอป แสนเฮงได้ใจครับเดินเข้าหา
โอ้ศอก มาสับกันอย่างกับอยู่ในสนามรบเลยครับดูครับต่างคนต่างฟันดูครับมา ฟันกันไม่เลี้ยงเลยครับ นี่คือ muaythai ครับไม่ใช่สงครามครับมาอาวุธที่ใช้คือ อวัยวะบนเรือนร่างทั้งสิ้นครับดูครับเปิดแผลเรียกเลือดเรียกความดุเดือดครับนี่แหละครับความมันในแบบฉบับมวยมันสนั่นเมืองโดยทีมงานเพชรยินดีครับ
เรียกว่ามาโดนจังหวะบิดเหลี่ยมล้มลงไปทุกทีนะครับเหลี่ยมนี้ดูจะเป็นรอง เบียดเข้าไปโอ้โหโดนศอกบวกด้วยเอาจับได้ตีได้หรือไม่ได้แสนเฮงก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่เหมือนกันโอ้เอาละครับทีมงานก็มั่นใจนะครับบอกให้เดินอย่างเดียวชนอย่างเดียว
โดนศอกหลายครั้งเหมือนกันนะครับแสนเฮงครับแต่ว่าดูหนังยังเหนียวครับยังไม่แตกครับ วงในยังทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันครับ เพราะว่า เดอะคอปนี่ไม่เปิดโอกาสให้ทำอะไรง่ายๆครับสับขวาไปครับโต้ดอกนี้แสนเฮงเดินเข้าหาแล้วก็หมดยกที่4ก่อน
แข้งขวาเปิดทางติดบังครับ ขยับโยกไปติดบังอีกทีนึงนี่ครับเตะขวาติดบังโดนแข้งขวาสวนขึ้นมามีหมัดอีกแล้วครับมา ทางด้านของเดอะคอปครับตั้งรับแล้วครับยกนี้ครับมั่นใจในผลงานครับ
แสนเฮงก็ต้องขยันทำให้ต่อเนื่องนะครับหมัดศอกไม่มีนะครับต้องงัดออกมาใช้แล้วโอ้โหดูว่าเดอะคอป ชกด้วยความมั่นใจออกซ้ายทีขวาทีแล้วก็มีแข้งคอยสกัดเอาไว้เอาแสนเฮงต้องต่อเนื่องกว่านี้นะครับ
นี่นะครับสำคัญตรงนี้เลยครับสำคัญตรงความต่อเนื่องครับ แล้วคิดช้าทำช้าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเดอะคอปไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับแล้วเก็บอาวุธดีด้วย แสนเฮงชูกำปั้นว่ายังไงครับ เหมือนจะพอแต่ยังไม่พอนะครับต้องเดินเข้าหาอีกครับ แข้งขวาไปก็โต้คืนมาครับเดอะคอป
เรียกว่าเดินทำก็ทำได้นะครับแข้งก็ออกสวยๆเหมือนกันแต่ต้องต่อเนื่องเอาเลยครับเริ่มจะออกเนื้อไหลดอกเหมือนกันยกนี้โอ้โหมาโดนบิดล้มลงไปอีกแล้วครับ
ลุกขึ้นมาครับ แสนเฮงกระชุ่มกระชวยหน่อยกระชุ่มกระชวยหน่อยเอาแข้งขวาติดบัง แล้ววงในดูครับแม่ ตีไม่ได้ครับ
ที่ไม่ได้ทำยังไงล่ะครับนี่ครับแม่โดนถีบอีกแล้วครับแสนเฮงพยายามจะงัดหมัดมา นาทีครึ่งได้ไม่ได้จังหวะประชิดตัวครับทางด้านของเดอะคอปนี่ล็อกไว้เลยครับ ล็อกไว้แล้วก็เผาเวลายื้อเวลาครับรอกรรมการแยกอ้าวยังไม่หยุดครับแสนเฮง หมัดศอกลุยเข้าไป ยังไม่หยุดก็ยังต้องเชียร์แล้วครับอ้าวเดินเข้าไปครับแสนเฮง
ยาฉีด 300,000 บาทนะครับอีก1 นาทีจะทำได้หรือเปล่าต้องมีหมัดมีศอกมาช่วยครับ โอ้โหดูว่า จะยอมนะครับจะสารภาพไปแล้วนะครับ 300,000 บาทอาชีพนี่ก็ไม่น่าจะมีผลแล้วนะครับ พอดูว่าแสนเฮงนี่หันหลังให้แล้วนะครับ เดินวนสารภาพไปแล้วเกมบนเวที เวลาเหลืออีก1 นาทีนะครับ
นี่ครับ
หมดเกลี้ยงครับหมดถัง
พยายามทำแล้วนะครับแต่ว่าทำเขาไม่ได้ครับเดินคอตกเลยแล้วครับตอนนี้แล้วก็เดินจงกรมไปเรื่อยๆครับ
หมดเกลี้ยงหมดถังแล้วคุณเอกล่ะครับหมดไหมครับ
<laughs> ยังเหลือ <laughs> ยังเหลือที่คือว่านี่คือยังเหลือคู่หนึ่งนะครับคู่ต่อไปได้เป็นคู่เอกช่วงที่2ครับ เพชรภูเขียวหจก.กุ๊บกุ๊บสุทธิหรือว่าลูกเจ้าแม่ไซทองนะครับ มวยในคาถาของเสียประมวลในคาถาของมาดามจิ้วครับเดี๋ยวรอติดตามครับ เจอกับมวยของพิวุฒิพอหลักบุญครับปืนใหญ่พอหลักบุญ117เป็นคู่เอกช่วง2นะครับคู่ต่อไปเลยเดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวรอติดตามครับ
เรียกว่ารอเสียงระฆังอย่างเดียวแล้วแสนเฮงตอนนี้ เกลี้ยงจริงๆนับถอยหลังไปนะครับก็ ครบ5ยกไปแล้วนะครับไม่น่ามีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการรวมใบคะแนนแล้วก็ หันมาชูมือให้เดอะคอป ไฟเตอร์ muaythai นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกขาดลอยท้ายๆอีกคู่ครับ